สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม วันนี้วันศุกร์นะครับ 28 กรกฎาคมนะครับ วันนี้ฟุตบอล ใน สโมสรนะก็ต้องบอกว่ามีหลายคู่น่าสนใจเพราะว่าตอนนี้เริ่มจะทยอยเปิดฤดูกาลใหม่กันแล้วนะครับผมในหลายๆลีกนะครับผม แต่ว่ายังไม่มีลีกชั้นนำนะ ก็ส่วนใหญ่พวก 5 ลีกดังจะเป็นพวก ช่วงกลางเดือนหน้านะครับผม เอาวันนี้ 2 คู่นะผมจะเน้นที่ฟุตบอลไอร์แลนด์เป็นหลักเลยละกันนะครับ ก็ไปดูคู่แรกก่อนนะครับ จะเป็นเกมระหว่าง โบฮีเมียนเจอกับ UCD ดับลินนะครับ โบฮีเมียนครับปัจจุบันอยู่อันดับ 4 นะครับ 39 คะแนนจาก 24 เกมนะครับ ตามหลังอันดับ 3 อย่าง เดลิซิตี้เนี่ยอยู่ 4 แต้ม แล้วก็ตามหลังจ่าฝูงแชมล็อกอยู่ 8 คะแนนก็ถือว่ายังไม่ห่างไกลนะ วันเนี้ย ถ้าเกิดชนะได้ก็จะทำแต้มลดระยะห่างเพิ่มขึ้นไปอีกนะ ก็ต้องบอกว่าโอกาสที่จะลุ้นแชมป์ก็ยังมีอยู่นะครับผม ส่วน UCD นะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นทีมที่ล้าสำที่สุดแล้วนะครับ ในตอนนี้นะครับ เพราะว่าอยู่อันดับบ๊วยเลยนะครับ 10 คะแนน จาก 24 เกมนะครับผมก็เป็นทีมที่ลูกได้เสียลบเยอะสุดนะครับ 50 ประตูนะครับ แล้วก็ซึ่งห่างจากอันดับ 9 คอซิตี้เนี่ย 17 ประตูนะต้องบอกว่าเป็นทีมที่มาตรฐานอาจจะ ห่างกับ ทีมอื่นค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าดูจากผลงาน ตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างสวนทางกันชัดเจนนะครับ อย่างโบฮีเมียนนี่ชนะ 3 จาก 4 เกมหลังสุด แล้วก็ไม่แพ้ใครนะ ส่วนUCD นะครับ ถ้าไม่นับเกมบอลถ้วยนะครับ ชนะเกมเดียว จาก 14 เกมหลังสุด แล้วแพ้ไปถึง 12 เกม ผลงานแย่มากจริงๆนะครับ วันนี้ผมคิดว่าไม่ต้องคิดเลยนะ เพราะว่าใส่ๆในคู่นี้ผมคิดว่า 3 แต้มยังไงก็ตกเป็นของ โบฮีเมียนอยู่แล้วนะครับ ส่วนจะยิงขาดไม่ขาดกับราคา 2 ชั้น ก็ ต้องลุ้นกัน แต่ว่าถ้าต้องเชียร์ก็ยังน่ามองที่ โบฮีเมียนนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับไปดูที่ ลีกรองกันบ้างของไอร์แลนด์นะ จะเป็นเกมระหว่างกาเวยูไนเต็ด เจอเบวันเดอร์เลอร์นะครับ กาเวยูไนเต็ดยังคงเป็นทีมที่มาตรฐานดีกันต่อเนื่องนะครับ ในปีนี้แล้วก็ เป็นจ่าฝูงตอนนี้นะครับขอไป 62 คะแนนจาก 23 เกมนะครับ ทิ้งอันดับ 2 อย่างวอเตอร์ฟอร์ดอยู่ถึง 16 คะแนนนะครับ ก็จะบอกว่าผลงานค่อนข้างดีจริงๆ แล้วก็ แทบจะไม่แพ้ใครเลยนะครับปีนี้ชนะรัวๆเลยอย่างเดียวนะเป็นทีมที่เกมรุกดีจัดจ้านมากๆนะครับ ส่วนเบลเดเลอร์เนี่ยเป็นทีมกลางๆนะครับไม่ได้ดีมากแล้วก็ไม่ได้แย่จนเกินไปแต่ว่าเกมเนี้ย ผลงานพวกเขาค่อนข้างสวนทางกับเจ้าถิ่นชัดเจนแล้วก็ เรื่องของ องค์ประกอบต่างๆก็เป็นรองชัดเจนด้วยนะครับวันนี้ต้องไปเยือนทีมที่แข็งแกร่งกว่าแบบหมดจดจริงๆผมคิดว่า แทบจะไม่ต้องคิดเหมือนกันนะวันนี้ถ้าก็ต้องเชียร์ก็ยังมองว่า เกาเวดูภาษีดีกว่าชัดเจนนะครับราคาเนี่ยเปิดมาให้ ทางฝั่งของเกาเวเป็นต่ออยู่ที่ 1.75 นะครับก็อาจจะดูแพงแต่ด้วยความที่มาตรฐานแล้วก็เรื่องของ ศักยภาพทีมมันค่อนข้างเหนือกว่าเยอะผมคิดว่าวันนี้ น่าจะเก็บผลที่ต้องการได้นะครับ ราคา 1.75 ก็ยังน่าต่อที่เกาเวยูไนเต็ดนะครับผม สรุป 2 คู่วันนี้นะครับในฟุตบอลไอร์แลนด์ทั้ง 2 ลีกทั้งลีกหลักและลีกรองนะครับ ก็ให้เชียร์ไปที่โบฮีเมียนแล้วก็เกาเวยูไนเต็ดนะครับผมนี่เป็น 2 คู่ที่ คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ